จ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ที่ตลาดเจริญทาวเวอร์ Khonkaen วันนี้เราจะไปทัวร์กันทั้งหมด สาม คาเฟ่ใน หนึ่งวัน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบของร้านนะคะ นี่หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ก็จะมีแบบบาริสต้าบาริใจนะคะ นี่เลย อันนี้คือ signature นะคะ
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my Yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't. Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Be with Yeah. no one Yeah. but me.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านที่สองนะคะ มี special guest จ้าแนะนำตัวหน่อย
ค่ะชื่อเฟิร์นนะคะ
น้องเฟิร์นนะจ้า ตอนนี้เราจะมาร้านชื่อว่าอะไรนะ Blue
ชื่อ
Blue Willow โอ้โห แต่ว่าวันนี้ Blue Willow ปิดค่ะ วันนี้ก็คงน่าจะได้แค่สองร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านสุดท้ายกันเลย ไปเลยไปเลย นี่เราก็อยู่ที่ร้านที่สามหรือร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Farm State นะคะ เป็นอารมณ์ครัวซอง handmade เนาะคุณเฟิร์น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยจ้า อยู่ที่ในร้าน Farm State เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศร้านก็จะ minimal earth tone นะคะ สั่งอะไรบ้างคะ
สั่งทีรามิสุค่ะ นี่ทีรามิสุ
อ่า
น่าทานไหมคะ
มีชีสเค้กน้อง Black Forest Apple Crumble Lemon Butter เค้กแครอทนะคะ chocolate tart and ครัวซองนะคะ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยโอ้บราวนี่บราวนี่เบเกอรี่เบเกอร์เยอะนะคะ ขนมเยอะมากค่ะ ลายขนมเยอะมากจ้า ก็รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ที่เราสั่งไปนะคะ ก็จะมีเค้กแครอทนะคะ หรือที่นี่เรียกว่า garden cake นะคะ แล้วก็ทีรามิสุนะคะ คุณเฟิร์นนะคะ รีวิวรสชาติหน่อยจ้า
ค่ะ ทีรามิสุอร่อยมากแล้วก็ดีมากค่ะแบบว่าดีมากบอก
ราคาเท่าไหร่นะทีรามิสุ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะแต่ว่าเป็นราคาที่เรายอมจ่ายเพื่อที่จะกินทีรามิสุค่ะ
ไม่หวานเลี่ยนเนาะทีรามิสุคือไม่หวานเลี่ยนเลย
ไม่หวานเลี่ยนค่ะใช่ค่ะถ้าใครชอบทีรามิสุต้องมาลองนะคะร้านนี้
แล้วก็เค้กแครอทนะคะ หรือว่า secret cake นะคะร้านนี้ไอ้ garden cake garden cake นะคะแบบนี้ก็อร่อยค่ะ ราคา ร้อยห้าบาทนะคะเยี่ยมเลย วันนี้เราก็ได้สองคาเฟ่นะคะ เนื่องจากอีกคาเฟ่หนึ่งไม่เปิดนะคะ เราก็จะขอลากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากเลยนะคะ ฝาก
กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ
กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ติ๊ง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 ไปแล้วจ้า